ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่อำเภอบ้านหมี่ ขณะที่หน่วยทหารในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการเกิดอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง ซึ่งมวลน้ำป่าจากหลายพื้นที่อำเภอ ทั้งที่อำเภอสระโบสถ์ อำเภอหนองม่วง อำเภอโคกสำโรง และอำเภอโคกเจริญรวม สี่ อำเภอ จะไหลลงมารวมกันในพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอบ้านหมี่ โดยเฉพาะที่พื้นที่ตำบลบางกะพี ขณะนี้ระดับน้ำกำลังไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนครบทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน โดยระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้บางช่วงมีน้ำไหลข้ามถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สายบ้านหมี่โคกสำโรง รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ เช่นเดียวกับที่ตำบลหนองกระเบียน ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมขัง เกิดจากมวลน้ำที่มาจากจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ตำบลหนองกระเบียนทั้ง เก้า หมู่บ้าน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดชุดปฏิบัติการในการช่วยเหลือประชาชน อพยพผู้ประสบภัยที่ได้รับความช่วยเหลือ รวมถึงการจัดหาสิ่งของจำเป็นเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน พร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชน ขณะที่กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สี่สิบ นาย พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุก เอฟ ที เอส จำนวน สอง คัน รถยูนิม็อกจำนวน หนึ่ง คัน โดยแบ่งกำลังกระจายลงพื้นที่ร่วมกับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในแต่ละตำบลของอำเภอบ้านหมี่ เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องครับ